โจทย์คือ เก้าลบสามหารหนึ่งส่วนสามบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ ขั้นตอนแรกให้นำสามไปหารกับหนึ่งส่วนสามก่อน จะได้เท่ากับเก้า
ซึ่งหลังจากนั้นจะได้เท่ากับเก้าลบหนึ่งบวกหนึ่งให้คำนวณโดยการคำนวณที่เรียกว่าพิมพ์ดัส
ให้เริ่มจากการทำในวงเล็บ เลขยกกำลังคูณและหารบวกและลบตามลำดับ โดยต้องเริ่มจากซ้ายไป
ซึ่งพิมพ์ดัชมีความหมายแต่ละตัว ดังนี้ P แทน parenthesis วงเล็บ E แทน exponent เลขยกกำลัง M แทน multiply คูณ D แทน divide หาร
A แทน add บวก และ S แทน subtract ลบค่ะ
จะได้ว่าเก้าลบเก้าบวกหนึ่งนำเก้ามาลบกันแล้วจึงนำมาบวกกันจะได้เท่ากับหนึ่งค่ะ